ก็ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ช่วงบ่ายนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ช่วงบ่าย แก่ๆนะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า โมง เย็นนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ พระ หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ เนื้อผงนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สาย พุทธโสธรนะครับก็ นะครับ หา เช่าบูชามาไว้ใน ครอบครองของตัวเองนะครับ ก็เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ ทำมาค้าขายดีนะครับสำหรับพระพุทธโสธรนะครับอยู่เป็นเป็นสุขนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสำหรับหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ผ่านช่องประภาสขอบพิมายนะครับ ทาง YouTube นะครับ ก็ ทำเป็นประจำนะครับ แต่ จะมีบางช่วงบางตอนครับ ก็จะหายไปนะครับเนื่องจาก ติดภารกิจนะครับ หน้าที่การงานนะครับ หรือว่าอาจจะ ไม่ว่างนะครับทำงาน เวลาน้อยนะครับ ครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาชมนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวสำหรับ ผู้สนับสนุนนะครับ และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เหรอ ติดไปเลยอ่ะ ติดเสียได้มั้ง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำคลิปสั้นๆนะครับ พอเป็นกระสายนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ